และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม โอ้โหด่าน โอ้เสียดายว่ะเฮีย มันได้ยินเหรอวะ โอ้เฮียน่าเดินดักเลยมันโดดจริง พับเลย ตั้งใจเล่นแป๊บเดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องเมะต่อ ขอคิดก่อนว่าจะดูเรื่องอะไรดี ไอเรื่องดาบกับไอแพรรี่นี่อันไหนสนุกกว่า กูไม่กระทืบทุกแผ่นหรอกนะแผ่นนี้กูไม่กระทืบหรอก ยืนเฉยๆหรอยืนเฉยๆหรอ วันพีชไม่ดูวันพีชไม่สนุกเลยสำหรับผม มีแต่เนื้อไอ้มีแต่น้ำไม่มีเนื้อ ดาบกับคาถาพี่พอสนุกใช้ได้หรอ จัดไป จริงๆอยากดูเรื่องไอ้นี่ต่อนะเนี่ยมันมายังวะไอ้เกิดใหม่เป็นดาบไอ้เรื่องนั้นก็สนุกดีนะ โดดลงไปแล้ว แพรรี่นี่ใช่ที่แบบว่าเคยเป็นพระปะ แพรรี่ใช่ เอาแล้วมึงไม่โดนสักหนึ่งทีดิเพื่อนอย่างนี้ อนิเมะต่างโลกเมื่อไหร่จะหายไปสักทีมีเกริ่นช่วงหลังอย่างเบื่อจริง คือกูอยากรู้แค่อย่างเดียวเลยเมื่อไหร่อ่ะวันไอ้ไม่ใช่ Berserk กูอ่ะเมื่อไหร่ Berserk กูนี่คือเมื่อไหร่กูแบบว่าอยากดูชิบหายเลย ทำใหม่อ่ะ อันเก่ามันไม่ดีอ่ะ สุขาวดีเวจีดูแล้วสนุกมากเฮลพาราไดซ์อะเชี่ยมันสัตว์ ฉีกละจ้าฉีกละจ้า เยี่ยมีกุญแจ รอค่ายดีๆมารีเมค Berserk ผมกะจะซื้อ box set อยู่นี่แหละเรื่องนี้ หมายถึงเรื่องอะไร Berserk ผมยังไม่เคยอ่านเลยเห็นภาพสวยในเรื่องเป็นไงบ้างพี่เบนซ์ ที่หนึ่งแค่นั้นแหละ ไม่มีเรื่องไหนสู้เรื่องนี้ได้ กูบอกเลย ไม่มีเรื่องไหนสู้เรื่องนี้ได้ Berserk กูบอกเลยแค่นั้น มังงะจบแล้วสุขาวดีใช่เหรอจบแล้วเหรอ แล้วเนื้อเรื่องในอนิเมะนี่คือ กี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละ ไม่เชื่อไป search ในนี่ได้นะ ในเว็บจัดอันดับอะมังงะ ที่หนึ่งนะเว้ย Berserk อะ ไม่รู้ยังเป็นที่หนึ่งอยู่ป่ะนะ แต่ว่าตอนกูเนี่ยมันเป็นที่หนึ่ง มันเป็นโนหนึ่งอะมังงะที่ดีที่สุดตลอดกาล เล่ม5ปลายๆแล้วในมังงะแล้วมันมีกี่เล่มอ่ะ ค่อนข้างสนใจพวก God Hand ว่าจะไปซื้อมาอ่านโหอ่านเถอะ อ่านเถอะ Berserk เนี่ยอ่านเถอะเอาจริงๆ อ่านเถอะ ยังไงก็ต้องอ่าน Berserk อะ หัดเล่น killer ซื้อตัวอะไร Wind Walk ครับไม่ต้องซื้อเล่น Wind Walk ผมว่ามันขายรุ่นใหม่ยากเดี๋ยวนี้น้องๆเขาชอบแบบพระเอกหน้ามนเปิดมาเก่งเลยกัดมันทรหด ไอ้เหี้ยกัดมันก็เก่งนะเว้ยไม่เก่งหรอ ส่วนตัวกูว่ากัดมันเก่งนะ แต่มันไม่ได้เก่งแบบว้าวโอ้โห เทพเจ้าอะไรไม่ใช่อะกัดมันเก่งนะเว้ยมันไม่ใช่ไม่เก่งนะ อ๋อแสดงว่าเนื้อเรื่องมันไม่ยาวอะดิ Hell's Paradise อะ การไม่ใช่ขวัญใจวัยรุ่นหรอไอ้เหี้ยมัน คือไอ้เหี้ยเด็กเดี๋ยวนี้มันไม่สนใจเนื้อเรื่องแล้วดิมันสนใจแค่แบบพระเอกโหดๆนะ เซเบสไม่ขึ้นเพราะว่าขายมุมตายแล้วครับ นี่คือกูแบบว่า คุยเมะไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยด่านเกม แบบชิวๆ แสดงเดียวที่อาจารย์เสียชีวิต คงเรื่องคงจบได้แหละอาจจะไม่ 100% แต่ก็ใกล้เคียง ฮะ เอ้าไอ้เหี้ยวิ่งออกไปเลยแบบโง่ๆไอ้สัตว์ ระวังนะ Hunter x Hunter จบก่อนจะตายซะเอง โห ไอ Berserk นี่มัน Berserk นี่ Berserk นาน Berserk นานกว่า Berserk นานกว่า Hunter อีกนะ กล้อง ผมให้โค้ดกีอาร์ตว่าพี่อันดับหนึ่งคนเราชอบไม่เหมือนกัน คนเราชอบไม่เหมือนกัน แต่ถ้ามังงะเว็บจับอันดับมึงลองมาดูเว็บจับอันดับในต่างประเทศอ่ะ ก็ Berserk มันที่หนึ่งอ่ะ คนเราชอบไม่เหมือนกันเว้ยความชอบไม่เหมือนกันกูแต่คือความชอบกู คล้ายกับคนทั่วโลกอ่ะ คือใครที่แบบ ไม่รู้ว่าใครส่วนตัวกูคือแบบว่าใครที่แบบอยากดูแบบเนื้อเรื่องที่แบบว่ามันเข้มข้นมากๆอ่ะ ยังไงก็ต้อง Berserk ว่ะเนื้อเรื่องมันโหมันข้นจัดเลยอ่ะมันต้มยำน้ำข้นเลยอ่ะ stream ดึกในช่วงนี้ใช่ ผมชอบดราก้อนบอลกับไททันสุดพอดูแค่สองเรื่องนี้ ลองไปดูดิไอแขนกลก็ดีเมะอะแต่ว่ามันเป็นเมะเก่าอะ ไม่รู้จะชอบหรือเปล่า ลองไปดู แขนกลนี่ก็ดี ถ้าช่วงนี้ stream ดึก มา stream ก็ดีละ จริงๆ ขี้เกียจด้วยช่วงนี้
ไอ้สัส รู้ว่าหลังกูสักอะไร มึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
น้อยไม่ของคุณ member เดือนที่8ครับผม ครับ แค่เนื้อเรื่องดีภาพไม่จำเป็น โอ้โหภาพ Berserk นี่คือสุดอะดิ สุดทางอะดิมันไม่ได้แค่ดีแค่เนื้อมันไม่ได้มีแค่เนื้อเรื่องอะดิ ภาพ Berserk นี่คือ กูว่าโนหนึ่งอะภาพฉากแต่ละฉากคือโนหนึ่งอะ จังหวะเอาเพไม่ปิดหลุมดู อ้าว ไปไหนอะ นี่อะเป็นไงทุกคนดูจังหวะเอาเพผมเป็นไง น้อง ให้ไปทางนี้หลุมอยู่ข้าง เป็นไงดู จังหวะเอาเพ ไม่ปิดหลุมมึงดูจะมีใครทำนอกจากกูคนเดียวแค่นั้นแหละ จะมีใครทำจะมีใครทำจะมีใครทำนอกจากผมเป็นไง จังหวะเอาเพแค่นั้น ไม่หาหลุมกูก็ไม่ปิดหลุมเป็นไง ไม่หาหลุมผมก็ไม่ปิดหลุมครับแค่นั้นแหละโดนผมเอาเพไปก่อน เจอจังหวะกล้าเล่น อ่านแค่อะไรคลิป รันมารีเมคมาที่ลง Netflix ใช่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 สนุกมากเคยอ่านป่ะอ่านน่าจะไม่เคยอ่านตอนเด็กๆอ่ะพี่อ่านแบบ พี่ต้องนั่งอ่านทีละเล่มเพราะมันไม่จบนั่งอ่านทีละเล่ม สนุกมาก พี่ชายแบบว่าพี่ชายเป็นคนแนะนำให้อ่าน จริงพี่ต้องมานั่งแบบหุ้ยรอออกทีละเล่มทีละเล่มเมื่อไหร่จะจบสักทีรันมา สนุกมากโคตรสนุกอ่ะลองไปดูดิรันมา โดนกูดิคอเด็ดเหวอดิไอ้สัตว์มีเปิดประตูไวเหวอดิ เหวอดิไม่ปิดหลุมอ่ะเหวอดิ เหวอดิน้องเหวอดิน้องเจอเอาไปก่อนนะน้อง